เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ Honda X-ADV นะครับที่เรามีตอนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาอีกเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้คือที่เรามีอยู่นะครับ ที่คันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ นี่คือ Honda X-ADV 750 ปี 2022 โฉมจอสีนะครับ วิ่งอยู่ 28,000 โล ตัวนี้พิเศษได้ท่อ Akrapovic แท้ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะนี่ท่อแท้เบิกใหม่นี่มีประมาณ 3-4 หมื่นท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมไปเลยนะครับ 369,000 บาทนะครับ แต่คันที่นะครับที่ผมจะพามาชมนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะภูมิใจนำเสนอมากคันนี้ Honda X-ADV 750 นะครับ ไมล์ 14,000 โล ปี 2023 จดทะเบียน 2024 โคตรใหม่ท่านผู้ชมนะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ไม่ใช่สีธรรมดานะ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษลงมาดูกันใกล้ๆนะตัวนี้จะเป็นสีขาวสีพิเศษนะครับ Special Edition นะครับ ไม่ใช่สีปกติทั่วไปนะครับ มาเดี๋ยวไปดูเลขไมล์ก่อน XADV 750 นะครับ ตัวนี้ก่อนปรับโฉมใหม่นะครับไมล์เลขไมล์นะครับ 14,312 โลเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ใครที่กำลังมองหานะครับ XADV นะครับ 750 นะ คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าคันนี้รถมือเดียวกุญแจ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้คือมีกุญแจ keyless 2 อันนะท่านผู้ชม ปกติเนี่ยเขาให้มาอันเดียวนะอันนี้เจ้าของเก่าไปทำเพิ่ม แล้วก็ที่สำคัญ book service คู่มือครบนะครับ รถมือเดียวด้วยนะนี่ท่อเดิมๆนะ แล้วก็นะความพิเศษของนี้คือคันนี้เขาจะมี rack ท้ายแถมมาให้ แล้วก็ปี๊บหนึ่งใบนะท่านผู้ชมนะเสียงท่อเดิมก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูส่วนสูงนะครับ ผมสูง 177 นะครับท่านั่ง เวลาเราขี่ท่านั่งก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับนะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ จะมี rack แท้ rack ท้ายนะครับ แถมให้นะครับ แล้วก็มีกล่องหลังให้อีกหนึ่งใบนะครับ ใครที่สนใจสายด่วนโทรครับ 094 969 4969 หรือ add ไลน์ครับ Vakydomon นะครับ ตัวนี้ราคาหน้าร้านเราเปิดเพียง 369,000 บาทนะครับ ซื้อสดลดได้อีกนะครับ ย้ำกันอีกทีปี 23.24 นะอันนี้จอสีสวยมากๆ สี Special Edition นะครับ ใครที่อยากจะเอารถคันไหนมา turn นะ รับ turn ทุกรุ่นทุกขนาด 2cc รับซื้อรถด้วยนะครับ ปิดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ลากันไปกับ Honda X-ADV 750 ปี 2023 จด 2024 นะครับ ไมล์ 14,000 โล 369,000 บาทครับผม